ค่ะช่วงท้ายร่วมสนุกกันเช่นเคยนะคะกับการตอบคำถามหลังจากที่รับชมข่าวไปหนึ่งชั่วโมงเต็มเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้เนี่ยคำถามเราก็ถามว่าคุณผู้ชมนั้นสนใจติดตามข่าวไหนเป็นอันดับแรกนะคะเรามีมาให้เลือกสองข่าวด้วยกันค่ะข้อ
ค่ะ
A ก็คือรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ห้ามหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะส่วน B ก็คือว่าปปงอายัดทรัพย์ของเครือข่ายที่ค้ายาเสพติดข้ามชาติที่จังหวัดชลบุรีนะคะคุณผู้ชมสนใจติดตามข่าวไหนก็เลือกข่าวนั้นนะคะพิมพ์ A หรือ B ค่ะแล้วก็ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะที่หมายเลข สี่แปดสองเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ค่าบริการ หก บาทต่อ เอส เอ็ม เอส นะคะทั้งในระบบ True Move True Move S เอ เอส และ ดี แท็ก ด้วยนะคะก็ย้ำกันว่าเรามอบให้เฉพาะสำหรับ สาม ท่านแรกเท่านั้นนะคะที่ร่วมสนุกในการตอบคำถามเข้ามาค่ะมีตุ๊กตาจาก มิสเตอร์ เอส แบบนี้แจกให้ทุกวันนะคะวันละสามรางวัลค่ะ
ค่ะส่วนขยายข่าววันนี้นะคะจะพาไปพูดคุยกับน้องเด็กเก่งจริงๆเด็กไทยเนี่ยเก่งกันหลายคนนะคะแต่ว่า
ค่ะ เก่งมากค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะคะในระดับประถมศึกษาการแข่งขันคณิตศาสตร์โลกค่ะ
ค่ะ
น้องของเราเนี่ยกวาดมาเยอะมากเลยใช่ไหมคะคุณพี
ต้องเรียกว่ากวาดเลยนะเพราะเยอะจริงๆค่ะ
กวาดทั้งหมดยี่สิบเอ็ด รางวัลด้วยกันครับคุณผู้ชมครับเป็นระดับประถมศึกษาปลายก็คือป สี่ ป ห้า ป หก ไปแข่ง
ค่ะ
นะเป็นเราเป็นหนึ่งใน